สวัสดีครับ2 วันวันนี้นะครับนะหลายคนคงได้ติดตามการอภิปรายนะครับแล้วก็การแถลงนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ต่อจากนั้นมีการอภิปรายนะครับนะอาจจะอภิปรายแนะนำหรือท้วงติงหรือมีข้อเสนอแนะหรือ ขัดแย้งนะครับกับนโยบายของ นายกอนุทินหรือนโยบายพรรคภูมิใจไทยก็แล้วแต่นะครับนะ แต่สิ่งหนึ่งที่สำหรับผมนะเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะครับก็คือการอภิปรายครั้งนี้นะครับมันเหมือนการพัฒนาทางการเมืองของบ้านเรานะครับถ้าท่านใครฟังติดตามทางการอภิปรายเนี่ยท่านจะได้เห็นว่าการอภิปรายของสสบ้านเราเนี่ยนะครับนะมีการพัฒนาไปมากขึ้นหลายๆเรื่องนะครับนะที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้ในการอภิปรายถูกไหมครับนะถ้าไม่มีการอภิปรายใดๆในสภาเนี่ยนะ ผมว่าประชาชนคนไทยก็ยัง ไม่รู้ข้อเท็จจริงในเรื่องของการเคลื่อนไหวในทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมัยการเมืองเศรษฐกิจและก็สังคมนะการอภิปรายในสภาเนี่ยมันทำให้เราได้รู้เรื่องนะครับอย่างจริงจังเลยจากสสผมเองก็เคยเป็นคนติดตามทางการเมืองมานานจะสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับนะการอภิปรายของสสนะโอ้โหได้ประโยชน์อย่างมากมายขออนุญาตแนะนำโดยเฉพาะพรรค ประชาชนเพราะว่าอธิบายในเรื่องของความเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารราชการเนี่ยนะค่อนข้างที่จะ มีที่มาที่ไปนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนเห็นภาพตลอดจนเรื่องของการ ตั้งข้อสังเกตหรือจากการจับผิดทุจริตอะไรกันแล้วแต่นะครับนะมันทำให้เรา มีความรู้สึกว่ามัน รู้เรื่องราวมันได้ตื่นเต้นด้วยนะครับนะเมื่อสมัยก่อนเราจะไม่เคยเจออย่างนี้การเมืองบ้านเราสมัยก่อนก็ถ้าเป็นฝ่ายค้านก็จะด่ารัฐบาลรัฐบาลก็ด่ารัฐจนคนไม่อยากดูนะครับเราไม่ได้ความรู้อะไรจากการ ที่อภิปรายของสสเนาะแต่ครั้งนี้เราได้อภิปรายได้เห็นวิธีการนำเสนอนะครับได้เห็นข้อมูลได้เห็นเส้นทางถ้าจะทุจริตกันยังไงใครเชื่อมต่อยังไงโยงกันยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นคุณนะเป็นคุณครับนะเราได้จากสสเกือบจะทุกพรรคแต่ผมยืนยันว่าพรรคประชาชนนี้ก็ทำให้เรา ก็เรียกฉลาดขึ้นได้มากกว่าพรรคการเมืองอื่นหน่อยพรรคการเมืองอื่นก็ยังเล่นการเมืองอยู่ยังแซะยังเล่นเอาส่วนเรื่องส่วนตัวกันมาแฉกันไปแฉกันมาซึ่งมันก็ดีมันก็ทำให้ประชาชนได้ความรู้มากขึ้นนะครับแต่ประชาชนก็อย่าไปเชื่อทั้งหมดเพราะว่าการแฉกันไปแฉกันมามันเหมือนสาดโคลนนะครับพี่น้องประชาชนฟังไว้แล้วก็ไปติดตามเอาอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเป็นการอภิปรายพูดถึงในเรื่องของการทุจริตหรือเส้นอะไรต่างๆท่านก็ฟังแล้วก็ไปติดตามหาข้อเท็จจริงซึ่งบางทีในการอภิปรายนั้นมันอาจจะเป็นการแค่การตั้งข้อสังเกตนะมันยังไม่ได้เป็นการทุจริตอะไรนะแต่มันได้ความรู้เยอะๆนะครับที่ผมพูดก็คือมันเป็นการพัฒนาทางการเมืองบ้านเรานะเห็นทิศทางที่มันจะแย่หน่อยก็คือมีสวเท่านั้นแหละครับนะที่ยัง ไม่ไปไหนนะครับนะการอภิปรายหรือการโต้แย้งของสวบ้านเรามัน มันเหมือนยังเป็นตอเต่าต้มเตี้ยมนะครับปกติแล้วเนี่ยสวน่าจะเป็น ที่ปรึกษาของสสเนาะแต่บ้านเรานี่สวนี่เหมือน น่าจะแย่ยิ่งกว่าอะไรสภามัธยมนะครับไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถพูดไปก็ไม่รู้เรื่องนะครับไม่สื่อสารให้พี่น้องประชาชนรักษาผลประโยชน์แต่ตัวเองนะครับนะเอาผมก็พูดเท่านี้นะครับแต่คืออยากจะให้ทุกท่านติดตามทางการเมืองครับถ้าท่านติดตามทางการเมืองนะครับรับรองเลยว่าท่านจะได้ความรู้มีความ เข้าใจในเรื่องบริบทการเมืองของประเทศไทยเราอีกเป็นอย่างมากๆเลยนะครับนะก็อยากจะฝากทุกๆคนคนไทยนะครับถึงเวลาที่ท่านต้องเข้ามาติดตามการเมืองแล้วนะครับติดตามการอภิปราย ทุกๆเรื่องนะครับของสภานะเพราะมันจะทำให้ท่านได้ความรู้ทำให้ท่านได้ทันโลกนะครับนะไม่ถูกเขาหลอกนะอีกต่อไปนะครับการเมืองเป็นเรื่องที่ดีครับนะอย่าไปเชื่อคนอื่นว่าการเมืองไม่ดีใครที่พูดว่าการเมืองไม่ดีคนพวกนั้นหวังผลประโยชน์กับท่านแน่นอนสวัสดีครับ